แล้วจะมาคุยทำไม ตรงกระบะ ขยะเนี่ยทองแดง คุยทำไมล่ะลูกสกปรกโอ๊ย จะคุยออกแล้วจะนอนใช่ไหม อ๋อ <laughs> คุยขยะออกแล้วก็นอน <laughs> ทองแดงเอ้ย ด้านหน้าของที่ทำงานนะคะ มี ดอกแพงพวยอยู่นะคะ แล้วก็ มีว่านรวยล้นฟ้าอยู่ด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะรวยล้นฟ้า เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ ใครรู้บ้างตอบที แต่ลักษณะเขาเหมือนรวยล้นฟ้ามากเลยนะคะ เขาทรหดมากนะคะว่านนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งคิดว่าเขาตายแล้วนะคะ แต่พอต่อมาเขาก็ ขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็สวยด้วย <laughs> แต่มาไม่แน่ใจเต็มร้อยนะคะว่าใช่ ว่านรวยล้นฟ้าหรือเปล่า ใครพอจะรู้ บอกด้วยนะคะ อุ๊ยเสือน้อยก็ <laughs> เสือน้อยตามแม่มาด้วย งด <laughs> จะมาชมดอกไม้ค่ะ พอดีได้ยินเสียงจิ้งหรีด <laughs> เขาคงซ่อนอยู่ใต้นี้แน่ๆเลย เสือน้อยก็สงสัยด้วยว่าเสียงอะไร เสียงอะไรคะแม่ เสียงจิ้งหรีดลูก ร้องอยู่ใต้นี้ คงร้องอยู่ใต้กอบอน หรือกอหญ้าข้างในนี่ ได้ยินไหมคะเพื่อนๆ พอเอากล้องไปใกล้ๆเขาก็เงียบ <laughs> เงียบไปแล้ว บรรยากาศที่ทำงานค่ะ ด้านหลังซอยนะคะเนาะ นี่ด้านหลังของตึกค่ะ จิ้งหรีดเงียบเสียงไปเลยอ่ะ เขาคงเห็นคงได้ยินเรา <laughs> ทองแดงช่วงนี้ไม่มีความสุขเลยค่ะ เพราะว่า ถูกแมวใหญ่ค่ะกัดค่ะ เขาก็เลย หลาบเลยนะคะ หลาบแล้วก็ทำให้ไม่มีความสุขเลยค่ะ น่าสงสารมากทองแดงในช่วงนี้ <laughs> ต้องคอยแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อนแมวใหญ่นะคะ จะต้อง คอยไปอยู่ที่รกๆที่ <laughs> คิดว่าจะปลอดภัยอะค่ะ น่าสงสารมากเลยช่วงนี้ ต้องคอยดูว่า เจ้าตัวใหญ่อยู่ตรงไหนมันจะมากัดเราหรือเปล่าครับแม่ ตัวใหญ่จะมากัดผมไหมครับ ทองแดงคอยระวัง เจ้าเสือใหญ่อยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ คอยระแวงตลอดเวลาเลยนะคะ <laughs> จ้องมองทาง เสือใหญ่อยู่ไหนครับแม่จะมากัดผมไหมครับ <laughs> ไม่อยู่ลูกตอนนี้ เสือใหญ่ไม่อยู่ <laughs> คอยระแวงตลอดเวลาเลย ทองแดงครับ ทองแดงครับ กลัวพี่เสือใหญ่ไหมลูก กลัวพี่เสือใหญ่ไหม <laughs> ทองแดงครับ ต้องไปเช็ดตัวด้วยแอลกอฮอล์ จับเช็ดตัวด้วยแอลกอฮอล์เลยฆ่าเชื้อโรคเลย